กำลังทหารพรานกองบังคับการควบคุมที่2กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้สนธิกำลังตรวจยึดยาเสพติด 100,000 เม็ดพร้อมทั้งของกลางเป็นรถยนต์1คันนะคะในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ กองบังคับการควบคุมที่2กรมทหารราบที่13กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่2104หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่21ได้รับแจ้งจากสายลับค่ะว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในบริเวณเขตพื้นที่อำเภอโพนพิสัยบ้านแดนเมืองตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายทางเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้วางกำลังซุ่มสกัดบริเวณริมถนนแล้วก็ขณะที่ทำการดักซุ่มอยู่ค่ะได้สังเกตเห็นรถยนต์ต้องสงสัยและมีคนขับลงมาจากรถและยกวัตถุต้องสงสัยขึ้นไปบนรถและกำลังจะถอยรถทำการหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวนะคะแต่ผู้กระทำความผิดได้ขับรถหลบหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดหนองคายและทิ้งวัตถุต้องสงสัยค่ะทางเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถติดตามต่อเนื่องจนกระทั่งรถของผู้ต้องหาเกิดเสียหลักและอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไป จากการตรวจสอบในพื้นที่ค่ะพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน 100,000 เม็ดทางหน่วยจึงได้ประสานบูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยเรือพลพิสัยชุดสืบสวนและสายตรวจสภ.พลพิสัยฝ่ายปกครองอำเภอพลพิสัยร่วมทำการตรวจยึดยาบ้าจำนวนดังกล่าวและรถยนต์จำนวน1คันค่ะ